อันต่อไปนะครับคือสีเขียวนะถัดจาก attract ก็ต้องเป็นสีเขียวคือทำให้ลูกค้าเชื่อแล้วช็อป อืม
อืม ครับ
เอ่อเชื่อแล้วช็อปนะครับ อ่าตรงเนี้ยที่เขาอธิบายนะครับทางทางคุณแบรนด์ก็อธิบายว่ามัน easy ทำยังไงก็ได้ให้มัน easy ง่ายนะฮะในการเข้ามาช็อปเข้ามาดูแล้วก็จนกระทั่ง
อืม
การซื้อสินค้า
อืม ครับ
นะฮะหรือว่ามันคือการ engage ลูกค้านั่นเองนะครับ
อือฮึ
อืม engage ก็ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็เป็นลักษณะว่าทำให้ลูกค้าเหมือนเข้ามามีส่วนร่วมเข้ามาสนใจแบบเข้ามา
ครับ
เอ่อลงรายละเอียดกับข้อมูลของเราให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้
อือฮึ
นะครับ
ครับ
ตรงเนี้ยก็จะเป็นการเสนอข้อมูลมีสองส่วนที่ผมมองนะครับ อันเนี้ย
ครับ
จริงๆมันคือการแก้ แก้ pain point ของมนุษย์อ่ะ
อือฮึ
เออหนึ่งคือการแก้ไขความทุกข์ของลูกค้า
อืม อืมอืม
อ่า
อืม
อันที่สองฮะคือส่งมอบความสุขให้กับลูกค้า
อืม โอเค ครับ
เออผมว่า engage หรือการ การนำเสนอสินค้าบริการบนโลกใบเนี้ยมันมีสองอย่างเนี่ยแหละพี่
อือฮึ ครับ
แล้วเราแก้ไขปัญหาให้เขาไหมอ่ะ
ครับ
เออหรือเราส่งมอบความสุขการ entertain สนุกสนานให้กับเขาแล้วเขายอมจ่ายตังค์ให้เรา
ครับ ครับ อืมโอเค
อ่า
ๆ คือไม่ ไม่ใช่ว่าโฟกัสไปที่แก้ปัญหาอย่างเดียว บางคนก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ฉันอยาก enjoy อยากมีความสุขอะ โดยที่ไม่รู้เนาะโดยที่ไม่รู้ว่าตัวเองอะขาดอะไร
ใช่ครับ
ใช่เปล่า เออ โอเค ๆ ก็ ส แก้ไขปัญหากับส่งมอบความสุขครับ
บางที บางทีเขาไม่ขาดเขาไม่มีปัญหาแต่เขาอยากได้ความสุขเพิ่มเติม
อืม เออ อา ๆ ๆ โอเคครับ
เออ เออเอออย่างช่วงตอนตอนเนี้ยครับที่กำลังจะฟื้นจากโควิดเนี่ยฮะเออ
อือฮึ
เรียกว่ากำลังจะฟื้นไหมอะความรู้สึกว่ามันเหมือนจะฟื้นเนาะ
อา เหมือนจะมา
คนก็แบบ
เหมือนจะมา ครับ อืม
ใช่เริ่มใช้จ่ายครับพี่อะไรที่มันเคยอัดอั้นอะไรเงี้ยมันก็เริ่มอยู่ในมูดที่เริ่มเริ่มอยากจะจ่ายละพอเริ่มรู้แล้วว่าเฮ้ยจ่ายไปเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็ได้เงินกลับมา
ครับ อือฮึ อือฮึ อือฮึ
อืม
ๆ ๆ ครับ
อ่า ครับตรงเนี้ยครับการ engagement เนี่ยสิ่งที่เราต้องทำอ่ะก็จะมี lead management นะครับ lead management ความหมายก็คือเวลามีกลุ่มลูกค้าเข้ามาในสมมติในเพจของเราในเว็บไซต์ของเรานะครับ
อือฮึ
แล้วเราจะจัดการ เอ่อเปลี่ยนตรงเนี้ยจากคนที่มาเยี่ยมชมนะฮะ
ครับ
จากคนแปลกหน้ามาเยี่ยมชมแล้วกลายมาเป็นลูกค้าเราได้ยังไง
อือฮึ อือฮึ
นะครับ
ๆ
มันก็จะมีการผ่านกระบวนการหลายอย่างนะครับเช่นการคัดกรองเอ่อ
อืม
เอ่อเรียกว่า character หรือว่า เอ่อลักษณะของลูกค้าเนอะ ว่าเป็นกลุ่มอายุเท่าไหร่นั่นนี่อะไรเงี้ยอะไรแบบเนี้ยครับเพื่อที่จะสร้าง
ครับ ครับ อืม
lead management ตัวนี้ขึ้นอืมแต่ว่าสิ่งหนึ่งนะครับที่เรา ผมคิดว่า เราต้องสู้อ่ะคือเราก็ต้องมี offer อะไรบางอย่างให้ลูกค้า
อือฮึ อือฮึ
เอ่อ
อืม ที่ดึงดูดเขาอะเนาะ
offer บางทีมัน
ครับ
ใช่มันอาจจะไม่ใช่การลดราคาแบบ ง่ายๆนะมันอาจจะเป็นอะไรบางอย่างที่ลูกค้าซื้อไปแล้วเขาได้อะไรบางอย่างเพิ่มเติมอะไรเงี้ย
ครับ อืม ซื้อ หนึ่ง แถม สาม ซื้อ สาม แถม แปด อะไรทำนองนี้เปล่า?
<laughs> <laughs> อันนั้นก็ได้ก็ถือเป็น offer เหมือนกัน
อา อาๆ
เออ
ๆ ๆ ครับ
คือตรงเนี้ยผมจะไม่ติดนะผมก็จะแล้วแต่ลูกค้าเลยว่าหมายถึงลูกค้าคือ client ของเราเนอะว่า
อือฮึ
ว่าเขาอยากจะ offer แบบไหนเขาอยากจะลดราคาก็ได้หรือเขาอยากจะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งก็ได้ เออหรือเขาอยากจะ
อือฮึ
offer บางอย่างเช่นลูกค้าซื้อตัวนี้ไป แล้วจะได้สิทธิพิเศษกับสินค้าอีกตัวหนึ่งหรือ
อือฮึ ๆ
ได้บริการเพิ่มเติมได้ประกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ อื
เออ
ม
เออหรืออย่างปีที่แล้วเนี่ยก็คือขายแล้วแถมประกันโควิดให้
อืม ใช่ๆ
อ่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
ๆๆเยอะเลยครับ อืม
อืมนี่คืออาการ offer แล้วก็เอ่อสำหรับในประเทศไทยครับเรื่องของการแชทก็สำคัญเอ่อลูกค้าก็อ่านแล้วอาจจะได้ข้อมูลไม่ครบถ้วนหรือยังมีข้อสงสัยอยู่ก็อาจจะมีการแชทมาถามแล้วก็ต้องเปลี่ยนการแชทครั้งนั้นเนี่ย
อือฮึ
convert นะฮะให้เป็นการซื้อให้ได้
อืม อืมอืมอืม
เออ อันนี้ขึ้นอยู่กับ
ๆ
skill กับเอ่ม
ของแอดมินที่ตอบเนาะ
ใช่ของแอดมินแล้วแหละว่าเฮ้ยจะมีความสามารถในการเปลี่ยนตรงนี้มากแค่ไหนอะไรเงี้ยครับ
ครับ อืม ครับ
อืมอ่าแล้วก็มี tool อื่นๆนะฮะเช่น Upsell อ่ะเมื่อกี้ก็เช่นแบบซื้อตัวนี้แล้วซื้อตัวอื่นเพิ่มก็จะได้ส่วนลดเพิ่มอะไรเงี้ยครับอันนี้เราจะเห็นในพวก
ครับ
e-commerce นะเป็นส่วนใหญ่แล้วก็ email marketing ก็เช่นเอ่อเข้ามาแล้วก็ทิ้งอีเมลอีเมลไว้หน่อยนะเดี๋ยวจะส่งข้อมูลไปให้อะไรเงี้ยครับเพราะอาจจะเป็น
อือฮึอือฮึ
เอ่อสินค้าที่มีการใช้งานที่ซับซ้อนหรือมีรายละเอียดนิดนึงอะไรเงี้ยครับ อาจจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรเทคโนโลยีต่างๆอะไรเงี้ยครับก็ใช้
ครับ
email marketing ได้ก็ดีเหมือนกันอืม
อืม อือฮึ ครับ ๆ
อ่ะตรงนี้ครับก็คือการ engage นะทำให้ลูกค้าเชื่อจนถึงกระทั่งช็อปให้ได้นะซื้อให้ได้นะครับ
ครับ
สุดท้ายครับ ดี